มาดูวิธีการตั้งค่า EA Smart Trade กันครับ ให้ไปที่มุมขวาด้านบนครับ ที่เขียนว่า Smart Trade V2 ตรงรูปหมวก ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ในช่อง Input TPSL Setting ช่องบนนี้ครับ PIP TP ตรงนี้คือการตั้งค่าเก็บกำไรครับ สมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ 100 จุดครับ ช่องต่อไปครับ ช่องนี้ครับ PIP SL คือการตั้งค่าหยุดขาดทุนครับ สมมุติวันนี้ผมตั้งไว้ที่ 1,000 จุดครับ ต่อมาครับ Grid Setting ในช่องแรกนี้ครับ Use Grid ให้ปรับเป็น True ครับ ช่องต่อไปครับ Lot Multiply ตรงนี้เป็นตัวคูณของ Lot ครับ ในไม้ต่อไปผมตั้งที่ 1.0 ถ้าตั้งค่านี้ไม้ต่อไปจะออกหลอตเท่ากันทุกไม้ครับ Grid Size ก็คือการตั้งระยะห่างในแต่ละไม้ครับ สมมุติวันนี้ผมตั้งไว้ที่ 50 จุดให้ออก 1 ไม้นะครับ ต่อไปครับ Number of Grid ตั้งจำนวนไม้ผมตั้งไว้ที่ 5 ครับ จะออกทั้งหมด 5 ไม้ครับ ช่องอื่นยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ เราก็กดโอเคเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองออกออเดอร์กันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ M1 ครับ Go Maker ให้ buy เรากด buy เลยครับ พอเรากด buy ก็จะมี pending ขึ้นครับ 5 ออเดอร์ที่เราตั้งไว้ แต่ละออเดอร์ห่างกัน 50 จุดครับ แล้วก็ lot multiply คูณ 1.0 เพราะฉะนั้นทุกออเดอร์จะออก 1 ล็อตเท่ากันหมดเลยครับ ตอนนี้ออกออเดอร์ที่ 2 แล้วครับ EA ทำงานอัตโนมัติครับ ออกออเดอร์ให้เราทุก 50 จุด ถ้าผิดทางเขาจะออกออเดอร์มาครับ ตรงนี้เขาจะตั้ง TP และ SL ให้เราตามที่เราระบุในช่อง Input นะครับ ตอนนี้ระบบก็ออกออเดอร์ที่ 3 แล้วครับ ไปชน TP เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองตั้งค่าแบบอื่นดูบ้างครับ เหมือนเดิมครับ ให้ไปที่ Smart Trade V2 ตรงรูปหมวกครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ผมจะตั้งตรง Grid Setting นะครับ ตรง Lot Multiply ตั้งที่ 1.4 ครับ ระยะห่างตั้งที่ 50 เหมือนเดิมครับ คราวนี้ Number of Grid ผมตั้งที่ 6 ไม้ครับ เดี๋ยวลองค่านี้ดูครับ กดโอเคครับ คราวนี้ในสัญญาณ M1 Go Maker ให้ Buy นะครับ ผมก็ลอง Buy ดูครับ นี่ครับ พอเราเปิดออเดอร์แล้ว เรามาดูข้างล่างนี้ครับ ที่เป็น pending order นะครับ ก็จะมีตัวคูณ 1.4 ในไม้ที่ 2 นะครับผม จะออกหลอตที่ 1.4 หลอตต่อไปไม้ที่ 3 จะออก 1.96 หลอตครับ ก็คูณ 1.4 ไปเรื่อยๆครับ เพราะเราไปตั้งค่าที่ lot multiply ตัวคูณ 1.4 ครับ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นี้กันครับ ว่าจะ TP หรือเปล่าครับ ตอนนี้ขึ้นไปจะ TP แล้วนะครับ เราตั้ง TP ที่ 100 จุดครับ เรียบร้อยแล้วครับ EA เก็บกำไรไปแล้วครับ ที่เราตั้งค่าไว้ 100 จุดครับ วิธีการตั้งค่า EA Smart Trade ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ